จะพูดอะไรต้องพูดแล้วทำ เป็นคำในใจพวกเราหรือ
ชาวบ้านประชาชนทุกหมู่บ้านทุกชุมชนทุกตำบลทั่วทุกหัวระแหงเชื่อมั่นเชื่อใจในความมุ่งมั่นอย่างจริงใจของสาวน้อยมหัศจรรย์เพชรน้ำเอกนักการเมืองรุ่นใหม่ ที่ขยันขันแข็งเดินหน้าเปิดใจทุกหัวบันไดบ้าน จึงร่วมเทใจให้น้องบาสภัทราวดีนิโรจน์เบอร์สามเขตหนึ่งนครสวรรค์พรรคภูมิใจไทย สาวเข้มเก่งคมชัดลึก ที่มากับพายุการเปลี่ยนแปลงต้องการผู้แทนหญิงเก่งคนกล้าผู้ประสบการณ์ทำงานอย่างต่อเนื่อง ได้รับความไว้วางใจ การบริหารท้องถิ่นในตำแหน่งรองนายกเทศมนตรีนครนครสวรรค์อย่างต่อเนื่องสองสมัยน้องบาสภัทราวดีนิโรจน์เบอร์สามเขตหนึ่งนครสวรรค์พรรคภูมิใจไทย ที่ผ่านมาลงทุกพื้นที่ทะลุทะลวงเข้าถึงเข้าใจความต้องการของประชาชนน้องบาสขับเคลื่อนเร็วเปิดวิสัยทัศน์นักบริหารคลื่นลูกใหม่เพชรน้ำเอกตัวจริงเสียงจริงไม่ทิ้งประชาชนไว้ข้างหลังน้องบาสภัทราวดีนิโรจน์เบอร์สามเขตหนึ่งนครสวรรค์พรรคภูมิใจไทยเดินอย่างมุ่งมั่นหนุนหลังด้วยคลังสมองระดับแนวหน้าชาวประชาจึงเชื่อมั่นทุกคนจึงปักหมุดหยุดที่น้องบาสภัทราวดีนิโรจน์เบอร์สามเขตหนึ่งนครสวรรค์พรรคภูมิใจไทย พร้อมใจเลือกเป็นผู้แทน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ บาสค่ะ
เห็นบางคนสอหา แล้วก็ได้เจอ เหนื่อยแค่ไหนก็คุ้มค่าความรู้สึก แม้เป็นพรจากฟ้า หรือเป็นคำสาปก็เป็นเรื่องพิเศษที่เกิดขึ้นมา เดินทางค้นหาตัวตน
ไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นวัยทำงานคน
ใครหนึ่งคนที่ก็รอฉันอยู่ จากในผู้คนร้อยพัน
สวัสดีครับ
ใช่พี่บาสไหม
ที่ออก เดินทางเหมือนฉัน
ใช่ไหมคะ
No no
ใช่ไหมใช่ไหมใช่คนนี้ไหม
บนทางที่แสนยาวไกล คนนี้เธออีกครึ่งในใจ ฉันไม่รู้มันอยู่อีกไกลเท่าไร